บ้านของครอบครัวใหญ่ที่มีสมาชิกเกือบ หนึ่งพัน คน ในอำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ คึกคักด้วยความหลากหลายแบบนี้ทุกวัน นี่คือบ้านหลังที่สองของนักเรียนหลากชนเผ่าจากดอย สิบสอง อำเภอ ในจังหวัดเชียงใหม่ ที่เดินทางไกลมาแสวงหาความรู้ เพื่อเติบโตและเติบใหญ่อย่างมีคุณภาพ ในโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์เชียงใหม่ ประตูแห่งโอกาสที่พร้อมจะเปิดรับทุกคนอยู่เสมอ ความหลากหลายแห่งวิถีชนเผ่า คือเอกลักษณ์ของโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์เชียงใหม่ กว่า สาม ทศวรรษมาแล้ว ที่ชนเผ่าอย่างน้อย เจ็ด เผ่า ใช้ชีวิตร่วมกันด้วยความเท่าเทียมในโรงเรียนแห่งนี้ วิชาการและวิชาชีพ เริ่มต้นง่ายๆจากสิ่งรอบตัว หนึ่งในวิธีการเสริมสร้างทักษะการทำงานให้กับนักเรียนคือ สหกรณ์โรงเรียน ด้วยนโยบายของโรงเรียนต้องการให้นักเรียนแผนการเรียนธุรกิจพาณิชยกรรม ได้ฝึกประสบการณ์ตรงในการดำเนินการธุรกิจด้านการซื้อ ขายปลีก การบันทึกบัญชี การโฆษณาประชาสัมพันธ์ การจัดเก็บเอกสาร สต็อกสินค้า การตลาด รวมถึงการประชุม วางแผน รายงานผลการดำเนินงาน การดำเนินงานร้านสหกรณ์จึงเข้ามาตอบโจทย์ภารกิจดังกล่าวนี้ โดยไม่ได้มุ่งเน้นหรือสนับสนุนให้ได้กำไรมาก หรือค้ากำไรเกินควร แต่ให้ฝึกงานในสภาพการค้าที่หลากหลาย เน้นการทำงานเป็นกลุ่ม เป็นระบบ สามารถตรวจสอบได้ ผลตอบแทนที่ได้รับเป็นของทุกคนที่ทำงานร่วมกัน เท่าๆกัน รับผิดชอบงานต่างกันไปตามความชอบ ความถนัด ถือว่าเป็นการร่วมมือกันทำงาน หรือร่วมหุ้นกันทำงาน หรือธุรกิจด้านการซื้อขายให้บริการที่ไม่เอารัดเอาเปรียบผู้บริโภค โดยบูรณาการกับวิชาต่างๆ การจัดประสบการณ์ให้กับผู้เรียนในรูปแบบดังกล่าว มีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง ให้บริการแก่นักเรียนทุกคน ครู อาจารย์ นักการ และเจ้าหน้าที่ทุกคนในโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์เชียงใหม่ สอง เพื่อฝึกให้นักเรียนรู้จักวิธีการซื้อ ขายสินค้า ระบบการดำเนินงานในรูปแบบร้านค้าปลีก สาม เพื่อฝึกให้นักเรียนรู้จักการทำงานโดยใช้กระบวนการกลุ่ม สี่ ฝึกประสบการณ์การดำเนินงาน แผนก ฝ่าย และหน้าที่ต่างๆ ห้า เรียนรู้ระบบ วิธีการดำเนินงาน และการจัดทำบัญชีในแต่ละเรื่องที่เกี่ยวข้องกับงานธุรกิจในระบบ รวมทั้งการประชุม วางแผน การซื้อ ขายสินค้าทุกขั้นตอน หก ให้นักเรียนได้เกิดความภาคภูมิใจในผลงาน การปฏิบัติงานของตนเอง โดยได้รับผลตอบแทนที่น่าพึงพอใจ เสมือนได้รับทุนการศึกษา เจ็ด เป็นการบูรณาการการปฏิบัติงานจริงกับการเรียนการสอนหลากหลายวิชา เช่น การขาย การดำเนินงานร้านขายปลีก การสหกรณ์ การบัญชี การประชาสัมพันธ์ การสมาคมมนุษยสัมพันธ์ เศรษฐศาสตร์ คอมพิวเตอร์ ภาษาไทย คณิตศาสตร์ และกฎหมาย การจัดสรรกำไรสุทธิประจำปี จัดสรรตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ดังนี้ หนึ่ง จัดสรรให้ค่าสาธารณูปโภคให้กับโรงเรียน สิบเปอร์เซ็นต์ สอง จัดสรรให้ค่าสาธารณประโยชน์ สิบเปอร์เซ็นต์ สาม จัดสรรเป็นทุนการศึกษาให้กับสมาชิก สิบเปอร์เซ็นต์ สี่ เก็บไว้เป็นทุนสะสม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ ห้า กำไรที่เหลือนำไปจัดสรรให้กับคณะกรรมการดำเนินงานเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนางสาวนันทิดาแสงด้าน เป็นผู้จัดการสหกรณ์โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์เชียงใหม่ค่ะ ประโยชน์ที่ได้รับจากการทำสหกรณ์ก็คือได้ฝึกทำบัญชี ในแล้วก็ขายของ ก็คือเรียนจบแล้วอยากให้เราแบบสามารถทำอาชีพได้อะมีสามารถกลับไปประกอบอาชีพที่บ้านได้
ครับประโยชน์ที่ได้จากสหกรณ์คือก็จะได้ประสบการณ์ได้ทักษะการทำงานต่างๆเกี่ยวกับร้านค้าสหกรณ์แล้วก็จะได้มีความรู้ด้วยได้เงินปันผลด้วยแล้วก็ทำให้สามารถลดค่าใช้จ่ายสามารถจัดการเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายของตัวเองได้ด้วยว่า สินค้าชนิดไหนเราควรใช้แล้วก็ในราคาที่เราสามารถซื้อได้เนี่ยครับก็จะทำให้เราประหยัดมากขึ้นทำให้เรา เขาเรียกว่ามี การจัดการที่ดีครับแล้วก็มีความรู้กับสหกรณ์เป็นเสริมไปด้วย แล้วผมเรียนก็เรียนบัญชีอย่างนี้ก็เลยจะได้ทำได้ดี
จากกระบวนการในการดำเนินงานจึงสรุปได้ว่าสหกรณ์ร้านค้าโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์เชียงใหม่นี้มิอาจเรียกได้ว่าเป็นสหกรณ์ร้านค้าโรงเรียนได้อย่างเต็มตัวเพราะว่าไม่ได้นำกระบวนการของสหกรณ์ทั้งหมดไปใช้มีเพียงบางหลักการเท่านั้น ผู้ศึกษาได้ตั้งชื่อการดำเนินธุรกิจแบบนี้ว่า ธุรกิจกึ่งสหกรณ์กึ่งพาณิชย์ ถึงแม้กระบวนการจะดำเนินไปโดยไม่เป็นไปตามหลักการของสหกรณ์แต่หากผลของการจัดประสบการณ์ให้กับผู้เรียนสามารถทำให้นักเรียนเกิดความภาคภูมิใจ เกิดกระบวนการคิดทักษะการทำงานและจริยธรรมในการประกอบการก็ถือได้ว่าบรรลุตามวัตถุประสงค์ของการจัดประสบการณ์ในรูปแบบของสหกรณ์ร้านค้าของโรงเรียนแล้ว
该是婆那个爸爸妈。